วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการแฟนคลับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงข่าวใหญ่ที่ร้อนแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือการที่ต้นสังกัดของหยางหยางได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับตี๋ลี่เร่อปาในที่สุด ถูกต้องแล้วครับ ข่าวลือที่วนเวียนมานานหลายเดือน ไม่ได้เป็นเพียงเสียงกระซิบอีกต่อไป เพราะตอนนี้เราได้รับการยืนยันแล้วว่า มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสองนี้ หากคุณเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์จีน คุณจะรู้ว่าหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน พวกเขาคือหนึ่งในคู่ขวัญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการบันเทิง เคมีบนจอของพวกเขานั้นร้อนแรงและสมจริงอย่างไม่น่าเชื่อ จนแฟนๆ ต่างพากันจิ้นกันไม่หยุดหย่อน และปฏิสัมพันธ์นอกจอของพวกเขาก็ยิ่งโหมกระพือข่าวลือให้รุนแรงขึ้นไปอีก แต่เป็นเวลานานเหลือเกินที่ทั้งหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา ต่างก็เลือกที่จะเงียบ ต้นสังกัดของพวกเขาปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็น ทีมงานของพวกเขาหลีกเลี่ยงคำถามตรงๆ และปล่อยให้แฟนๆ ต้องคาดเดากันไปต่างๆ นานา แต่ในที่สุดต้นสังกัดของหยางหยางก็ตัดสินใจทำลายความเงียบ และสิ่งที่พวกเขาเปิดเผยออกมา ก็ทำให้ทุกคนแทบพูดไม่ออก ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังหลังจากซีรีส์เรื่อง You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศออกอากาศ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ผลงานที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม ที่ทำให้เคมีระหว่างหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา กลายเป็นตำนาน การแสดงของพวกเขาในบทบาทของอวี๋ถูและเฉียวจิงจิงนั้น สมจริงมากเสียจน เส้นแบ่งระหว่างการแสดงและความเป็นจริง เริ่มเลือนลางในสายตาของผู้ชม หลังจากซีรีส์จบลง แฟนๆ ก็เริ่มเรียกพวกเขาว่า คู่รักในฝันแห่งวงการบันเทิงจีน โซเชียลมีเดียระเบิดไปด้วยภาพตัดต่อ วิดีโอที่แฟนๆ ทำขึ้น และแฮชแท็กที่เชื่อมโยงชื่อของพวกเขาทั้งสองเข้าด้วยกัน มันไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวจีนเท่านั้น ฐานแฟนคลับในต่างประเทศก็รับช่วงต่อความคลั่งไคล้นี้เช่นกัน โดยผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกต่างหลงใหลในความเป็นไปได้ที่หยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา จะเป็นมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน แต่สิ่งที่เติมเชื้อเพลิงให้ลุกโชนอย่างแท้จริงคือ ช่วงเวลาเบื้องหลังการถ่ายทำขณะถ่ายทำกล้องมักจะจับภาพปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ ระหว่างพวกเขาได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นหยางหยางที่ช่วยจัดชุดให้ตี๋ลี่เร่อปา ตี๋ลี่เร่อปาที่หัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้กับมุกตลกของหยางหยาง หรือแม้แต่การสัมผัสตัวเล็กๆ น้อยๆ ที่แฟนๆ ตีความทันทีว่า จริงเกินกว่าจะเป็นแค่การแสดง ช่วงเวลาเหล่านั้นกลายเป็นวัตถุดิบให้แฟนๆ นำไปวิเคราะห์และคาดเดากันเป็นชั่วโมงชั่วโมง และในไม่ช้า กระแสข่าวลือก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้อีกต่อไป แฟนคลับที่เรียกตัวเองว่าหยางตี๋ หรือคู่รักเกียรติยศ ได้ก่อตั้งชุมชนขนาดใหญ่บนไหว้ป๋อ เพื่อรวบรวมและวิเคราะห์หลักฐานทุกชิ้นที่พวกเขาหาได้ ทีนี้เรื่องมันน่าสนใจตรงนี้ เป็นเวลาหลายปีที่ดาราทั้งสองยังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับข่าวลืออย่างสมบูรณ์ ต้นสังกัดของพวกเขาไม่เคยให้ความเห็นใด ๆ หากถูกถามในบทสัมภาษณ์ พวกเขาก็จะยิ้มอย่างสุภาพและเปลี่ยนเรื่องทันที มองจากภายนอก ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของงานอย่างเคร่งครัด แต่ว่ามีเบาะแสซ่อนอยู่ทุกแห่งหน ในปี 2022 แฟนตาเหี่ยวได้สังเกตเห็นว่า หยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา สวมเครื่องประดับที่เข้าคู่กันในงานที่จัดขึ้นคนละงาน ในงานประกาศรางวัลงานหนึ่ง ตี๋ลี่เร่อปา ถูกพบว่าสวมสร้อยข้อมือที่ดูบอบบาง ซึ่งคล้ายกับเส้นที่หยางหยางได้เคยสวมมาหลายเดือนก่อนอย่างน่าประหลาดใจ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือ อาจจะใช่ แต่แฟนๆ ไม่คิดอย่างนั้น นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเคสโทรศัพท์ที่ใช้แบรนด์เดียวกัน หรือมีดีไซน์คล้ายกันปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง การวิเคราะห์ของแฟนๆ นั้นละเอียดถึงขั้นเปรียบเทียบพื้นหลังในรูปถ่ายที่โพสต์แยกกัน เพื่อพิสูจน์ว่าทั้งสองอาจจะอยู่ในสถานที่เดียวกัน ในเวลาใกล้เคียงกัน ข้ามมาที่ปี 2024 ในช่วงเวลานี้ การคาดเดาเกี่ยวกับหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา ก็พุ่งสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สื่อบางสำนักรายงานว่าทั้งสองกำลังเดทกันอย่างลับๆ บางก็อ้างว่าพวกเขาได้แนะนำอีกฝ่ายหนึ่งให้กับครอบครัวของตนรู้จักแล้ว และยังมีเสียงกระซิบถึงขั้นว่ามีการมั่นหมายกันอย่างลับๆอีกด้วย เมื่อพวกเขาปรากฏตัวร่วมกันในงาน แฟนๆ สังเกตเห็นว่าพวกเขาดูเข้ากันได้ดีอยู่เสมอ ภาษากายของพวกเขาบอกเล่าเรื่องราวที่คำพูดไม่สามารถอธิบายได้ ในวิดีโอไวรัลคลิปหนึ่ง มีคนเห็นหยางหยางแตะปรับเก้าอี้ของตี๋ลี่เร่อปาเบาๆ ก่อนที่เธอจะนั่งลงในงานแถลงข่าว มันเป็นการกระทำที่เล็กน้อยมาก แต่แฟนๆ ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจในความใส่ใจ และความใกล้ชิดสนิทสนมที่ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของมัน และในที่สุดช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ต้นสังกัดของหยางหยางได้ออกแถลงการณ์ที่คลุมเครือและชัดเจนในเวลาเดียวกัน ต้นสังกัดยอมรับว่าหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา มีความสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไปไกลกว่าการร่วมงานในฐานะเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ใช้คำว่ากำลังคบหาดูใจกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้อยคำที่ใช้ก็อาจจะไม่เหลือพื้นที่ให้จินตนาการเป็นอย่างอื่น พวกเขาย้ำว่าดาราทั้งสองคนต่างก็เคารพกันอย่างสุดซึ้ง สนับสนุนกันอย่างสุดซึ้ง และมีความผูกพันเป็นการส่วนตัวที่พัฒนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แถลงการยังได้ขอความเป็นส่วนตัวและความเข้าใจจากแฟนคลับ โดยเน้นย้ำว่าทั้งหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา ต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่อาชีพของพวกเขา ในขณะที่ยังต้องการที่จะรักษาความสุขส่วนตัวของพวกเขาไว้ด้วยเช่นกัน นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดหลักแหลม เพราะมันเป็นการยอมรับความสัมพันธ์ โดยไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วยลดแรงกดดันจากสาธารณะได้อย่างมาก ทันทีที่แถลงการถูกปล่อยออกมา แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างไว่ป๋อ ทวิตเตอร์และอินสตาแกรมก็ลุกเป็นไฟ แฟนๆ แทบไม่เชื่อสายตาว่า ในที่สุดต้นสังกัดก็ออกมาพูดถึงข่าวลือนี้ และส่วนใหญ่ก็ฉลองข่าวดังนั้น ราวกับว่าเป็นชัยชนะของตนเอง แฟนๆ บางคนถึงกับแชร์วิดีโอรวบรวมเบาะแสทั้งหมดที่พวกเขาสะสมมาตลอดหลายปี ชี้ให้เห็นว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง คนอื่นๆ ก็เพียงแค่แสดงความยินดี โดยกล่าวว่าหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา สมควรได้รับความสุขหลังจากทำงานหนักในวงการบันเทิงมานาน แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะมองเรื่องนี้ในแง่บวกทั้งหมด แฟนคลับส่วนน้อยกังวลว่าการเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณะ อาจดึงดูดการตรวจสอบที่ไม่จำเป็น หรือส่งผลกระทบต่อโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเขา แต่แม้แต่ความกังวลเหล่านั้นก็ถูกคลื่นแห่งความรัก และการสนับสนุนที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกบดบังไปหมด ผลกระทบจากข่าวนี้มีมหาศาล ผู้ผลิตและผู้กำกับต่างก็เริ่มพูดคุยถึงแนวคิดที่จะจับพวกเขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ในละครเรื่องต่อๆไป ลองจินตนาการถึงความตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้น ถ้าพวกเขานำแสดงในละครโรแมนติกอีกเรื่อง ในตอนนี้ที่แฟนๆ รู้แล้วว่าเคมีของพวกเขาเป็นของจริง ไม่ใช่แค่การแสดง ฐานแฟนคลับของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และคนที่เคยเป็นแค่ผู้ชมทั่วไป ก็หันมาติดตามเส้นทางของพวกเขาทั้งสองอย่างเต็มตัว ในด้านของแบรนด์สินค้า ข่าวนี้อาจมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเช่นกัน แบรนด์แฟชั่นและสินค้าหรูหรา มักจะกระตือรือร้นที่จะเชื่อมโยงชื่อของตนเองเข้ากับคู่รักคนดัง และหยางหยางตี๋ลี่เร่อปา ก็สามารถกลายเป็นคู่รักแห่งยุค ในการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าระดับไฮเอนด์ได้อย่างง่ายดาย มูลค่าทางการตลาดของพวกเขาทั้งในฐานะบุคคล และในฐานะคู่รักได้พุ่งสูงขึ้นในชั่วข้ามคืน แล้วทั้งหมดนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร แม้ว่าแถลงการของต้นสังกัดจะระมัดระวังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากเกินไป แต่ก็เป็นที่ชัดเจนว่ามีบางสิ่งที่จริงจังกำลังเกิดขึ้นระหว่างหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา การร้องขอความเป็นส่วนตัว ชี้ให้เห็นว่าพวกเขาต้องการจะปกป้องสิ่งที่พวกเขามี โดยไม่ให้โลกภายนอกเข้ามาแทรกแซง เพื่อสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ ลองถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น หยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา คือสองดวงดาวที่สว่างไสวที่สุดในวงการบันเทิงจีน พวกเขาได้มอบการแสดงที่น่าจดจำ ช่วงเวลาในละครที่เป็นสัญลักษณ์ และในตอนนี้เรื่องราวในชีวิตจริงที่ให้ความรู้สึกเหมือนละครเรื่องหนึ่ง แถลงการณ์อย่างเป็นทางการนี้ไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการยืนยันเรื่องราวรักที่แฟนๆ คอยเชียร์มาโดยตลอด มันแสดงให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่เริ่มต้นบนหน้าจอ ก็ไม่ได้จบลงที่นั่นเสมอไป ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับที่จิ้นพวกเขาทั้งสองมาตั้งแต่ You Are My Glory หรือเป็นคนที่เพิ่งค้นพบเรื่องราวนี้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ การเดินทางของหยางหยางและตี๋ลี่เร่อปา ยังอีกไกลคาน และทั้งโลกจะคอยจับตาดูทุกย่างก้าวของพวกเขาต่อไป